พริกทอดสเปนที่ลงปลูกไว้นะทุกคน ตอนนี้มันออกมาแล้ว นี่ เริ่มทยอยมาเกือบแบบทุกต้นแล้วนะ อุ้ยเห็นอยู่นะเนี่ย ได้ประมาณสักเกือบอืมยี่สิบลูกได้ค่ะ นู่น โซนพริกสเปนทั้งหมดเลยนะ พริกหวานยักษ์นะคะ พริกอิตาลี พริกแห้งนะคะ พริกแห้งของสเปนนะนะ แล้วก็พริกทอด <laughs> คิดดูแล้วกันเนี่ย กี่ต้นคะ น่าจะได้เวลามาเก็บถั่วอีกแล้วนะ เยอะอีกแล้ว โอ้โห แล้วก็ฝักแบบว่านะ เนื้อแน่นมากเลย มะเขือเทศก็เริ่มจะลูกใหญ่แล้วนะ สีแดงแล้วด้วย โอ้ นี่เห็นไหม ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว โอ้โห ทยอยออกมากันเพียบแล้วนะเนี่ย นี่ลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่ นู่นเห็นเขียวๆเต็มไปหมดเลยอะ ต้นตะไคร้ตอนนี้เริ่มฟื้นตัวมาแล้วนะ เห็นใบแบบว่าสีเขียวเป็นพุ่มทุกกอเลยอะ โอ้ย มีความสุข ซุ้มถั่วแบนสเปนนะคะ อันนี้จะเป็นพันเลื้อยนะ โอ้ย ออกมาเพียบเลย นี่ จริงมันก็เก็บไปได้หลายฝักแล้วนะคะ โอ้ย ไปถึงนู่นเลยดูสิ เขียวขจี หน้าหน้าร้อนอยู่นะเนี่ย สตรอเบอรี่จิ๋วนี่มันยังมีให้เก็บอยู่เลยอ่ะ นี่ ตอนแรกว่าจะไม่เก็บแล้วนะ เห็นมันแบบว่า แดงๆอยู่ เห็นเขามาตัดหญ้า เราคิดว่าเออตัดหมดแล้วมั้ง คงจะไม่มี มีอยู่เฉยเลย น่ารักอะ สีแดง นี่
จะกิน
อื้อหือ ทำหน้าอ้อน อ่ะ ก็หนูกินไอ้นั่นอยู่ หนูกินไอ้นี่เหรอ โอเค ไม่เป็นไร เก็บให้หนูแหละ กินให้หมดเลยนะ
ส้มตำ
อือหือ
อร่อยมาก
อืม อร่อย อยากกินด้วยจังเลย
ให้ดูสิ
หวานไหม
หอมอันนี้ไม่เผ็ด
เอาไม่เผ็ด <laughs> อ๋อ
ตัวยายเผ็ด
ก็หนูแสบปากอยู่อ่ะ
อืม
ปากหนูแตกอ่ะ หลับตา แบมือ หนึ่ง สอง สาม
ลวงอ่ะน้อง
เอาล่วงอันหนึ่งอ๋อ โอเค กินสิคะ
จะกินจะกินจะกินขอกินขอกินขอกิน
โอ้ว่าจะเดินกลับเดินกลับนะมันก็มีมาให้เห็นตลอดเวลาเลยอะ <laughs> กดใจไม่ได้ เก็บซะเลยเนี่ย ดูสิ พอละเดี๋ยวเดินกลับบ้านแล้วแม่ร้อนละ
หลับตา
หลับตา แบมือสองมือสิ สองมือ one two three อันนี้ลูกใหญ่อะดูสิ โอ้ย <laughs> เอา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  โอเค ไปเก็บบวบซูกินี่กันดีกว่าค่ะเยอะแล้วนะฝนตกใส่อยู่สองวันโอ้โหกระหน่ำมากเลยค่ะ ทาครีมกันแดดสักนิดนึง ใส่หมวกไปด้วย บวบซูชินีเนี่ยไม่ได้มาดูนะสี่ห้าวันได้ดูสิคะ บัลเริ่มเลย <laughs> บัลเริ่มเลย นู่นอีก ตัดใบมันออกไปเยอะแล้วนะดู นี่ นี่โอ้ย เราตั้งใจจะเอาอ่อนๆไปกินนะเนี่ย ไม่น่าเลย มันก็ยังไม่แก่มากแต่ถามว่าโอเคมันก็ยังโอเคอยู่นะแต่แบบเนี้ยมันจะหวานอร่อยมากเลยนะ จิ้มน้ำพริกกินนะคะ อ้ายอุ้ยหักเลย อ้าย
Judías, ¿eh? Voy a esperar que hable con la chica ya me dijo que quiere más, que está un poquito para que esté delante, ¿sí? Adiós.
โอ้ย โอ้ย เต็มไม้เต็มมือ ยังไม่หมดนะทุกคนยังมีอีกเพียบเลย อ้าย ประมาณนี้นะคะวันนี้ที่เก็บบวบซูชินีได้นะมันก็มีเน่าบ้างค่ะเน่าเยอะมากเลยนะ เนี่ยไปละบรอกโคลีที่ดูแก่แล้วนะคะ แก่มากๆไม่น่ากินแล้ว เอาไปผัดเนาะ อืม มื้อนี้ได้เป็นปลาดุกร้าค่ะ อาหารใต้นะ สามตัวเลยค่ะ กินคนเดียว มีผัดปลากระป๋องด้วยนะคะ ใส่คะน้านะ คะน้าที่สวนนี่หมดแล้วนะคะ ไม่มีแล้ว เดี๋ยวกันยายนปลูกใหม่อีกรอบนึงค่ะ กินแบบง่ายๆนะคะวันนี้ ผักจากสวนของเรา ก็เมนูที่โปรดปรานมากๆเลย อาหารใต้นะคะ มาเด็ดเอาไปกินหน่อยค่ะ จะได้แตกเยอะๆนะ เมนูของรถวันนี้นะ มีผักจากสวนด้วยใบโหระพาใบแมงลัก ผักแพรว ผักชีฝรั่ง พออากาศร้อนมาหน่อยๆแล้วนะ แมงวันเริ่มเยอะแล้วค่ะ อืมคะน้าจากสวนอ่อนมาก อืม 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 เด็ดมากสุด ปลาดุกร้ารอบนี้รู้สึกว่าจะไม่เค็มมาก อืม อร่อยดีค่ะ อืม
No quiere sentar, quiere de pie.
Siéntate, Lucy.
Así.
No, sentada. No, te siento yo.
Como.
Ay, cuidado, que se va a coger para atrás.
Está agarrada.
¡Oh, no!
¡Lucía! ¡Mira!
Está meando.
Está meando.
No puedes con él, ¿eh? Mi madre, porque pe- tú cógelo.
¡Ah, qué bonita está el agua!
Lucía, cógelo, pobriño. Cómo está todo mojadito.
¡Lucía! ¿Y ahora qué?
Me mojé toda con el Kuman. Mira cómo está toda mojada, Lucía, mira. Toda mojadita.
Lucía. Vale ya, ¿eh?
Es terrible esta niña. Terrible, terrible.
เอ๊พอแล้ว
Échala al agua, échala, tírala. Pero así que
No eches eso en la tierra, Lucía.
อ้าวมีละ
Ah, son grandes.
Sí.
Voy a te enseño qué hay.
Bueno, muy bueno. Chulo. Jolín. Muy bien, gracias.
Ese que es el más pequeño.
ล้างจนสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะ ผักสลัดเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเอามาทำก๋วยเตี๋ยวนะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ ใส่ก๋วยเตี๋ยว บวบซุกินีเนี่ยเยอะจริงๆเลยค่ะ รถก็เลยแจกคนข้างบ้านไปสองสามลูกเลยนะ คุณย่าเนี่ยเอาไปแค่ลูกเดียวเองค่ะ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะไปทำแกงเขียวหวานนะ